ครับสำหรับวิธีการใช้งานVital sign ยี่ห้อ Creative รุ่น PC-900Pro นะครับอันดับแรกนะครับ การเปิดนะครับ การเปิดสามารถกดได้โดยปุ่มซ้ายล่างนะครับ กดค้างไว้ครับ หลังจากกดค้างไว้สักพักนะครับ หน้าจอจะขึ้นตัวเลขนะครับ และข้างบนจะมีไฟขึ้นนะครับ แล้วรอจนอันนี้โหลดเสร็จนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อเปิดเครื่องมาแล้วนะครับ จะมีไฟขึ้นที่ตรงรูปคนที่เป็นตัวใหญ่ๆนะครับ แสดงว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมด Adult นะครับ หรือว่าโหมดผู้ใหญ่ เราสามารถเปลี่ยนได้โดยการที่เรากดปุ่มขวาล่างค้างไว้ครับ จะเป็นการเข้าโหมดต่างๆนะครับ เราจะเลื่อนไปที่ Patient Info นะครับ เพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ โดยข้างบนจะเป็น Patient ID นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นเรื่อยๆต่อไปครับเป็น Category นะครับหรือว่าก็คือโหมดนะครับ เราจะสามารถเปลี่ยนได้ 3 อย่างนะครับ ก็คือ Pediatric นะครับ ก็คือเด็กวัยกลางนะครับ หรือว่า Neonate นะครับ เด็กเพิ่งเกิดนะครับ เราจะลองเปลี่ยนเป็น Neonate ดูครับ เมื่อเราเปลี่ยนนะครับ จะเห็นได้ว่าไฟที่จากรูปซ้ายนะครับ ที่เป็นรูปคนนะครับ จะมาที่เด็กทารกนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยน High Low Alarm นะครับ โดยการกดปุ่มเดิมค้างนะครับ ก็เครื่องจะเข้ามาที่ Setup นะครับ โดยการเปลี่ยน High Low Alarm ของ SpO2 นะครับ ก็คือกดไปที่ SpO2 ได้เลยครับ เราจะสามารถตั้งได้ว่า Alarm ของ SpO2 หรือว่า Alarm ของ Pulse Rate นะครับ จะอยู่ที่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นค่า High นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นค่า Low นะครับ เราสามารถกด back โดยการกดปุ่มเดิมครับ กดครั้งเดียวนะครับ ต่อไปจะเป็นการเปลี่ยน High Low ของ NIBP นะครับ ก็คือกดโหมดเปลี่ยนโหมดที่ NIBP แล้วกดเข้าไปครับ ก็คือจะเป็น Alarm Setup ของ Systolic กับ Diastolic แล้วก็ Alarm ของ MAP นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ กดปุ่มอีกปุ่มครับ โอเคครับ โดยการสั่งวัดค่า NIBP นะครับ จะสามารถสั่งโดย manual นะครับ ได้โดยการกดปุ่มนี้นะครับ เครื่องจะทำการวัดแบบ manual นะครับ แล้วก็กดอีกครั้งเพื่อหยุดครับ โดยเราสามารถเปลี่ยนโหมดของ NIBP จาก manual เป็น auto ได้นะครับ โดยการกดปุ่มนี้ครับ เครื่องจะขึ้นมาว่า NIBP นะครับด้านข้างจะเป็นโหมดนะครับ ตอนนี้ขึ้นเป็น manual นะครับ แล้วเราจะลองเปลี่ยนเป็นโหมด auto ดูครับ auto 1 แล้วเราก็เลือกนะครับ ข้างบนนะครับจะขึ้นเป็นเลขว่า 1 ก็คือ 1 นาทีนะครับ โดยเราสามารถเปลี่ยนโหมดนะครับ ได้โดยเปลี่ยนไปได้ถึง 480 เลยนะครับ ก็คือ 8 ชั่วโมงต่อ 1 รอบนะครับ หรือว่าเราอยากจะสามารถเปลี่ยนโดยที่ใช้ปุ่มด้านบนก็ได้ครับ โดยโหมดก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ต่อไปนะครับจะมาแนะนำปุ่มต่างๆนะครับ ปุ่มนี้นะครับก็คืออย่างที่รู้ไปนะครับ ก็คือเป็นการเซตตั้งค่า NIBP ว่าจะทำแบบ manual หรือว่าเป็นแบบ auto นะครับ ปุ่มต่อไปนะครับจะเป็นปุ่มที่ไว้ใช้ลดแสงหน้าจอครับ ก็จะมี 3 ระดับครับ ต่อไปนะครับเป็นปุ่ม mute ครับหรือว่าปุ่มปิดการแจ้งเตือนครับ เราสามารถกด 1 ทีเพื่อ mute 2 นาทีได้ครับ จะเห็นในข้างล่างว่าจะขึ้น mute เป็น 120 วินาทีนะครับ แล้วเรากดอีกครั้งนะครับ เพื่อออก หรือว่าเราจะสามารถกดเพื่อปิดการแจ้งเตือนค้างได้เลยครับ กดค้างนะครับ ไฟจะขึ้นนะครับ และข้างล่างจะขึ้นว่า mute จะไม่มีเลขขึ้นแล้วนะครับ เราสามารถกดอีกที กดค้างอีกทีเพื่อออกครับ ไฟก็จะหายไปแล้วครับ โดยเครื่องนี้นะครับสามารถสั่งปริ้นได้นะครับ แต่ว่าเครื่องนี้ไม่สามารถทำได้นะครับคือจะอยู่แถวนี้ ต่อไปก็เป็นปุ่มวัด NIBP ครับ ต่อไปเป็นปุ่มที่ไว้ใช้กับเวลา setup นะครับว่าใช้เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ ปุ่มตรงกลางนะครับกดเพื่อ select นะครับ กดอีกครั้งเวลาจะกด back นะครับ สามารถกดได้ที่ปุ่มนี้ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นโหมด setup ต่างๆนะครับ การที่เราจะเข้าไปโหมด setup นะครับ เราต้องกดปุ่มนี้ค้างนะครับ เราสามารถตั้งค่า SpO2 ตั้งค่า NIBP นะครับ หรือว่าจะเป็น hemostat นะครับ หรือว่า Patient Info เพื่อเปลี่ยนนะครับ แล้วจะเป็น Date Time นะครับเพื่อตั้งเวลา หรือว่าจะเป็น Nurse Call ก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็น System Setup ก็มี สามารถเปลี่ยน volume หรือว่าภาษาได้นะครับ หรือว่าโหมดต่างๆ ต่อไปนะครับจะเป็น Setup Default นะครับ ก็คือเมื่อเรากดนะครับก็จะทำการ reset เพื่อกลับเป็นค่าเดิม จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้จากไฟที่อยู่ตรงเด็กทารกนะครับ จะกลับเป็นตรงโหมดผู้ใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ก็วิธีการปิดเครื่องนะครับ หลังจากที่ใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ก็คือสามารถกดปุ่มนี้ค้างไว้ได้เลยครับ กดค้างไว้สักพักนะครับ เครื่องก็จะทำการดับ ก็นี่เป็นวิธีการสาธิตเครื่อง PC-900Pro นะครับ